สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดู วัวนะครับของ สหกรณ์โพนยางคำนะครับ ซึ่งเป็นวัวทดลองอาหารนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ผม ทำคลิปการให้ฟางแล้วก็โรยน้ำตาลนะครับ ก็มีผู้ชมนะครับว่าอยากให้ดูอยากให้ มารีวิวนะครับ การให้อาหารโคขุนคอกทดลองครับ แบบยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับผม ครับพามาดูอันดับแรกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการนำฟางนะครับ มาให้ วัวกินก่อนนะครับ ซึ่งฟางก็เป็นอาหารหยาบนะครับ เป็นเหมือน กากนะครับ หรือว่าเป็นไฟเบอร์นะครับ ป้องกัน อาการท้องอืดในวัวนะครับ ก่อนให้อาหารข้นทุกชนิดนะครับ ต้อง นำฟางนะครับมาให้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดคอกวัวนะครับ เปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำให้วัวกินน้ำที่สะอาดนะครับ แล้วก็ล้างคอกนะครับ เพื่อป้องกันพวกแมลงวันนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้วัวไม่เกิดอาการลื่นนะครับ ล้างตัววัวนะครับ ไม่ให้วัวเกิดความเครียดนะครับ วัวจะกินอาหารได้ดีนะครับ สำหรับการล้างคอกวัวนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการให้อาหารข้นนะครับ ซึ่งสหกรณ์เรานะครับ มีอาหารข้นซึ่งเป็นอาหารเม็ดนะครับ สูตรของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ ซึ่งมีโปรตีนไม่น้อยกว่า 12% นะครับ กากไม่น้อยกว่า 14% นะครับ ไขมัน ไม่น้อยกว่า 2% นะครับ ก็ความชื้นไม่มากกว่า 13% นะครับ โดยวัตถุดิบ ที่นำมาใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงนะครับ นี่ครับเป็นอาหารเม็ดนะครับ สูตรสหกรณ์โพนยางคำนะครับ ซึ่งวัวทดลองของเราก็กิน ให้กินคาบละ 4 กิโลนะครับ ต่อตัวนะครับ วันหนึ่งก็ 8 กิโลครับ เช้ากับเย็นนะครับ ส่วนสมาชิกนะครับก็ จะต้องให้อาหารของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ ไม่น้อย กว่า 3 กระสอบต่อตัวต่อเดือนนะครับ และไม่เกิน 6 กระสอบต่อตัวต่อเดือนนะครับ ซึ่งสมาชิกก็จะ ใช้วิธีการนำวัตถุดิบอื่นๆมาผสมนะครับ เช่นพวก รำหรือว่ากากมันหรือว่ากากปาล์มนะครับ หรือว่ากาก เบียร์นะครับ ก็ ใช้ได้หมดนะครับ เพียงแต่ต้องมีอาหารของสหกรณ์เป็นส่วนผสมนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ วัวกินอาหารเม็ดเสร็จนะครับ เราก็จะให้เป็นฟางนะครับ แล้วก็เอากากน้ำตาลนะครับ มาโรยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งเกษตรกรบางคนก็จะให้กิน แบบเพียวๆนะครับ กากน้ำตาลนะครับ หรือว่าบางคนก็จะ อาจจะนำไปผสมกับน้ำให้วัวดื่มเลยนะครับ แต่ของเราก็ใช้วิธี ราดในฟางนะครับสำหรับกากน้ำตาลครับ ซึ่งกากน้ำตาลก็มีประโยชน์ คือ จะทำให้รสชาติของเนื้อนะครับ มีรสชาติที่หอมนะครับ มี ความนุ่มความหอมนะครับ ซึ่งเป็น สูตรนะครับสูตรเฉพาะของสหกรณ์โพนคำยางคำนะครับสำหรับ การให้กากน้ำตาล นะครับ ซึ่งในส่วนผสมของอาหารก็มีกากน้ำตาลผสมอยู่ด้วยนะครับในอาหารเม็ดนะครับแต่เราก็มาให้ ต่างหากอีกนะครับ จะเน้นครับสำหรับกากน้ำตาลนะครับ เพราะว่าเรื่อง รสชาตินะครับ จะดีนะครับสำหรับการให้กากน้ำตาลนะครับ ซึ่งวัวทำการทดลองนี่ก็เป็นวัวที่เป็นวัวพันธุ์ชาโรเล่นะครับเลือดยุโรป 62.5% นะครับทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งสหกรณ์เรากำหนด การขุนวัวนะครับวัว ต้องมีเลือดยุโรปไม่น้อยกว่า ไม่ต่ำกว่า 50% นะครับแต่ไม่ให้เกิน 75% นะครับ เพราะว่าถ้าเลือดยุโรปถึง 75% หรือว่าเกิน 75% นะครับ จะทำให้ โคมี ความไวต่อโรคนะครับเวลาเกิดมีโรคต่างๆก็โคก็จะ ไม่ทนต่อโรคนะครับมีความไวต่อโรคครับรักษายากนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำการขุนนะครับสำหรับ วัวเลือดยุโรป 75% นะครับ ต่อมานะครับช่วงเวลาประมาณบ่ายนะครับประมาณบ่ายโมงก็จะทำการนำหญ้านะครับมาให้วัวนะครับ ซึ่งหญ้าก็เป็น คุณสมบัติก็เป็นพืชสีเขียวนะครับก็มีวิตามินหรือว่าโปรตีนตามที่ สัตว์หรือว่าวัวต้องการนะครับสำหรับหญ้านะครับ ป้องกันอาการตาฟางนะครับ ในวัวนะครับสำหรับหญ้านะครับก็มีประโยชน์นะครับสำหรับหญ้านะครับสังเกตวัวที่เราปล่อยทุ่งนะครับที่ ไม่ได้ให้อาหารคนนะครับมันก็ยังอ้วนนะครับสำหรับหญ้าก็มีประโยชน์นะครับ ที่สำคัญเราก็มาเพิ่มเติม อาหารเม็ดของเรานะครับทำให้ วัวมีความสมบูรณ์นะครับ มีความอ้วนนะครับมีรสชาติ เนื้อที่ดีนะครับแล้วก็มีไขมันแทรก มีอัตราการแลกเนื้อที่สูงนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับสำหรับวัวพันธุ์ชาโรเล่นะครับ ซึ่งก็ นำมาให้ดูนะครับนี่ครับสภาพความสมบูรณ์ของวัวนะครับ ส่วนพื้นที่ คอกวัวนะครับเราก็กำหนดอยู่ที่ความกว้าง2.50 เมตรนะครับ ความยาว3 เมตรนะครับมีน้ำดื่มให้ตลอดนะครับมีน้ำ ประจำนะครับส่วนหลังคาก็จะเป็น กระเบื้องร่อนคู่นะครับเพื่อลดความร้อนนะครับ ก็ ความสำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหา คลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าถ้าท่านใด มีความสนใจเรื่องไหนก็สอบถามมาทางใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยว ผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะ ตอบ ทุกคอมเมนต์นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ